กินข้าวด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ พี่น้องไปยังซุปบักมี่จะซุปบักมี่ ของหากินยากนะคะ ของหากินยาก ไก่พ่อใหญ่เหลือจากพ่อใหญ่หน่อยนึง ก็เลย พ่อใหญ่สนเสียหายกินนั่นแหละก็บอกว่าที่รักเธอจะกินไก่มันจะเอาไก่ไปให้เธอกินบอกไม่กินเธอจะกินอะไรฉันจะกินซุปขนุน เนี่ย แล้วก็ผัก หมักไม้หลายอย่างพี่น้อง ผักกาดขาวเนาะ ผักกาดขาวแล้วก็ ผักชี เผ็ดน้อยนึงพี่น้อง บ่น้อยหลายเติบ หลายถึงหลายที่สุด มากถึงมากที่สุด ซุปบักมีจากซุปบักมี หิวข้าวไหมพี่น้อง ผักชีจ้ะ กินคำใหญ่ๆพี่น้อง คำใหญ่ๆ กินกับบักแค่รสน้อย กินดิบไม่ละแค่รสกระได ก็ไปต้มมันดอก ขนาดเอามาตำเอามาย่ำก็ยังย่ำได้พี่น้องเนาะ กินดิบไม่ละ แค่รสน้อย ซุปขนุนพ่อใหญ่ว่าที่รัก อะไรทำไมมันหอมจัง ข่อยซุปขนุนใส่น้ำปลาร้า แล้วบ่เคยว่าเหม็นจักเทื่อได้พี่น้องบ่เคยเนี่ยว่าปลาร้าเหม็นมานังบ่เคยว่า บ่เคยว่าที่รักปลาร้าเหม็นอย่างเงี้ยบ่เคยเลยนะ ถือว่า โชคดีอย่างหนึ่ง ฝรั่งบางคนบ่เอานะพี่น้องบ่ได้นะ บ่ให้เมียเฮ็ดกับข้าวในบ้านพร้อมนะ บ่ให้เมียเฮ็ดกับข้าวในบ้านว่าเหม็นทันสีนะบอกไว้ก่อนแต่กินนะ ถามว่ากินกิน แต่บ่ให้เมียเฮ็ดว่าในบ้านว่าเหม็นว่าซั่น ฝรั่งบางคนเอาว่ากับไทยกับข้าวไทยเฮาน่ะเหม็นนะ แต่หน่อยพี่น้อง อังกฤษบ่ค่อยเป็น ฝรั่งอังกฤษบ่เป็นนะ มันไกล ตอนมาใหม่ๆกับกะย่านอยู่พี่น้องกับกะย่านเปิ้นว่าน ทำไมกับข้าวไอ้งั้นอย่างงี้งี้งั้นนะข่อยเคยดับ แต่ก่อนเคยได้ยินแต่หมู่เว้าว่าน หมู่เพิ่นเว้าว่าโอ้ยฝรั่งว่ากับข้าวไทยเหม็นซั่นซี่ๆนั่นนะ แต่หมู่ก็เจ้าก็ได้ผัวประเทศใดเนี่ยประเทศใดประเทศใดเนาะแต่ละคนก็ได้ผัวแต่ละประเทศก็บ่คือกันเนาะ ก็เฮาก็กังวลใจเนาะ ก็เลยถาม ที่รักเธอเหม็นกับข้าวฉันไหม อย่างเป็นอันเกรงใจเพิ่นเนาะ บอกโอ้ไม่เหม็นที่รักไม่เป็นไรไม่เหม็น บอกเคยตั้งแต่พุ่นมาฮอดซุมื้อนี่ บอกเคยว่าเหม็นกับข้าวเมียจักเถื่อ มีแต่สิกินน้ำ ตั้งเถื่อไปเฮ็ดเผ็ดหลายนะพี่น้องไปเฮ็ดเผ็ดหลายแล้วก็กินบ่ได้ มื้อนั้น ข้อยเฮ็ดต้มยำให้เพิ่น เฮ็ดต้มยำให้เพิ่นก็ว่าเขาบ่ใส่พริกหลายบ่ สำหรับตัวข่อยนะเขาว่าใส่บักพริกบ่หลายนะ อันเฮ็ดกะว่าเฮ็ดดีที่สุดนั่นล่ะ ยามคืนพ่อใหญ่ท้องเสีย ท้องเสียบอกที่รักเธอท้องเสีย ไม่เป็นไรเพิ่นว่าไม่เป็นไรอ่ะ ก็บ่ได้โทษอาหารเฮานะ บ่ว่าสิเป็นก็บ่ได้ว่าเป็นเพราะอาหารเธอนั่นนี่บ่แม่นนะบ่เบานะ แล้วก็ท้องเสียจังน้อยสองสามเทื่อแล้วก็เศร้า เลยมาถามมาเธอ อาหารฉันใช่ไหมบอกไม่ใช่ที่รักแต่บอกว่าไม่ใช่ มันจะเป็นมันเองหรอกคุณมาเด้ มันจะเป็นมันเองหรอกลอยมือ ลอยวันพันปีบ่เคยว่าท้องเสียแล้วไปไง สงสัยมันเผ็ด สงสัยเป็นเผ็ดนะก็ว่าเขาบ่ใส่พริกหลายนะ ใส่บักพริก3หน่วย4หน่วยใส่บักพริกให้เพิ่น4หน่วย ก็ตำเนาะ ก็ต้มยำมันก็ต้องใส่บักพริกนะพี่น้องเนาะ สิไปต้มยำจืดคอรอมันก็บ่จอรอมันก็บ่แม่นบ่แซ่บเนาะ มันก็เลย ท้องเสียว่าซั่นโอ้ นั่นแหละพี่น้อง ส่วนมากฝรั่งอังกฤษบ่ค่อยบ่เป็นนะพี่น้องบ่เป็นนะ สิมาว่าอุ้ยกับข้าวเหม็นซั่นสิบ่ค่อยได้ยินนะ ผัวผู้ใดก็คือกัน หรือเพิ่นบ่เว้าก็บ่จักบ่แต่ส่วนมากก็สิเว้าผัวบ่มีปัญหา แต่ประเทศอื่นนั่นแม่นอยู่ เคยไป เคยยินแต่ประเทศอื่นแต่เขาก็บ่บอกประเทศใด มาบ่ให้แม่เฮ็ดกับข้าวในบ้านว่ามันเหม็น มันก็ ถามว่ามันจะเหม็นบ่พี่น้อง สำหรับหมู่เฮาเองก็ว่าบ่เหม็นกับข้าวไผกับข้าวมันนะพี่น้องเนาะ กับข้าวฝรั่งก็เฮ็ดก็มีกลิ่นคือกันนั่นน่ะเฮ็ดกินกับกลิ่นคนละอย่างกันกับข้าวเฮา กับข้าวเฮากับปลาแดกน้ำปูน้ำปลาก็ธรรมดาพี่น้องเนาะ กับข้าวฝรั่งกับชีสเพิ่นน่ะ ชีสก็เหม็นคือกันนะพี่น้องจะบอกไว้ก่อนอันชีสนั่นเพิ่นน่ะ เหม็นมากเลยนะจะบอกไว้ก่อน เหม็นก็ปลาร้าเฮานะชีสเพิ่นน่ะ บอกไว้ก่อน พ่อใหญ่เรามากินเด้ชีสเหม็นน่ะ แต่เรื่อง you like to eat smelling cheese, yeah?
Sorry?
You like to eat smelling cheese, smell cheese, yeah.
Smelly cheese, Stilton, yeah.
<laughs> เห็นบอกพี่น้อง
Very smelly.
แต่ you like it, you like to eat, yeah?
Mm.
เห็นบอก ก็ถามมาที่รักเธอชอบไอ้ ชีสเหม็นๆนะใช่ไหมว่าชอบชอบเลย ชีสเป็นเหม็นพี่น้องเหม็นเหม็น ลังเทือ เพิ่นใส่น้ำพิซซ่านี่พี่น้อง ใส่น้ำพิซซ่ามันเหม็นนะพี่น้องกินแล้วก็คันเหงือกเด้ กินแล้วก็คันเหงือกนะ ข่อยนะกับกินแล้วก็คันเหงือกเพราะว่า ถามว่าเหม็นเหม็น กินแล้วก็คันเหงือก นั่นแหละกับข้าวมันก็เหม็นคือกันพี่น้องพูดถึงว่าพูดว่าไปแล้วมันก็เหม็นคือกันแต่ หน่อยนักฝรั่งอังกฤษจะเป็น แต่ฝรั่งประเทศอื่นได้ยินว่าเป็นอยู่ กับ ของไปของมันเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีอังกฤษอาจจะมีคือกันนะแต่ว่า บ่ได้ยินนะเนาะ แต่สำหรับหมู่ในโรงงานก็ ผัวทุกคนก็กินอาหารไทยทุกคน <laughs> ผัวทุกคนก็กินอาหารไทยทุกคนเลย ส่วนมาก ผู้หญิงไทยเฮาก็จะเฮ็ดกับข้าวไทยให้ผัวกินนะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวไทยให้ผัวกิน ผัวก็ติดกับข้าวไทยได้ไหมเนี่ย ติดนะ บ่ค่อยอยากกลับไปกินอังกฤษแต่พ่อใหญ่น่ะ แล้วกินบ่ค่อยได้ซื่อๆแล้วพยายามกินพยายามกิน แล้วว่า <clears throat> เรามีปัญหากับท้องเล่ากันว่า เราเคยไปหาหมอตอนนั้นเรากินบ่อยๆนะ ไปหาหมอบัดนี้ คืออย่างอาหารเฮาก็จะมีพวกอันสมุนไพรนะพี่น้องเนาะมีพวกหอมพวกกระเทียมพวกหยังนะ หมอบอกว่า ให้เธอระวังเด้อกับข้าวมื้อนี้มันเป็นแก๊ส เธอสิปวดท้อง นี่แหละ เพราะ เรากินแล้วปวดท้องเลย ปวดท้องมันไม่มา <clears throat> มันไม่มาท้องเสียตอนนี้คือ ปวดท้องเป็นแก๊สนะพี่น้องเนาะบ้านเราก็คล้ายๆเป็นโรคกระเพาะพี่น้องเนาะเป็นแก๊สน่ะ ปวดท้อง เรามากินต้มยำกุ้งเป็นไง แล้วก็มากิน อัน ผัด พะแนง แล้วก็ มัสมั่น เรามากินพี่น้อง มีแต่แนวกะทิมีแต่แนวแบบนั้นได้ไหม นั่นแหละเรามากิน กันไปร้านอาหารไทยแล้วก็สั่งสิล่ะ อาทิตย์ที่แล้วไปเรากินนั่น แกงสับปะรดใส่เป็ด มากมากเลยนะ พ่อใหญ่ เราก็พยายามกินนะ พยายามกินให้ได้แล้วมักอยากกิน แต่ก็สิบ่ได้กินซุมื้อนะพี่น้องบ่ได้กินซุมื้อ โดนๆแล้วกินเทื่อนึง เราสิกินพวกอาหารลาวขนมโปกขนมปังสิล่ะพ่อใหญ่ แต่ก็บ่เคยว่าเมีย ว่าคือเหม็นแท้ซั่นสิกับเขาคือเหม็น บ่เคย ตำหนิเมีย เนาะพี่น้องมาบอกสู่พี่น้องฟังเนาะว่ากับข้าวแต่ละอย่างกับบ่คือกันแต่ละอันประเทศกับบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ แต่ ถามว่ามีคนติอันติบอน สำหรับเฮียนข่อยบ่มีติเนาะบ่ติบ่เหม็นทันที สำหรับหมู่ที่ได้ยินอยู่นำกันมากอ่ะเฮ็ดงานนำกันก็บ่มีหมู่ผัวผู้ใดว่าตินะ ส่วนมากเขาก็จะพาผัวเขากินอาหารไทย แต่ทางอื่นก็สิมีก็บ่รู้เนาะเฮาก็บ่ฮู้แต่ที่ฮู้ๆมากก็คือบ่มีนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ มาบอกสู่พี่น้องฟังเนาะว่า อย่างก็ว่ากับข้าวเฮาเหม็นกับข้าวเมืองไทยสันติคนไทยสิเนาะ เฮาก็มาบอกสู่เขาฟังว่า ลางคนก็เป็นส่วนหน่อยแต่ก็คิดว่านะอันในอังกฤษนะ แต่ กับข่อยบ่เป็นบ่มีว่าสิเหม็นสันสิบ่มีจ้ะนั่นล่ะ นั่นแหละพี่น้อง จังไดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทาง มานี่ มากินข้าวเว้านัวเมานัวหัวมวน <laughs> มากินข้าวเว้าเรื่องอัน ฝรั่งบางคนว่ากับข้าวไทยเหม็น นั่นนะอันบางฝรั่งนะบางประเทศนะพี่น้องเนาะแต่นี่บ่เป็นเนาะอังกฤษบ่เป็นเนาะพี่น้อง โอเคนะคะขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ มากินซุปบะหมี่นำกันได้จ้าเด้อ